กลับแล้วครับขบวน 536 นะครับ ได้ QSY 5246 นะครับทำขบวนมานะครับ มาก่อน 418 นะครับ เพราะว่าผขลต้องกลับโคราชนะครับ <laughs> กำลังจะผ่านบ้านไผ่ 15:35 น.นะครับ ขึ้นเนินมาแล้วครับ เย็นนี้ก็น่าจะมีแต่ ขบวน 536 นี่แหละครับ ขบวน 517 วันนี้ไม่วิ่งนะครับ แต่พรุ่งนี้มี 531 นะครับ เห็นออกต้นทางมาแล้ว เมื่อเช้าไม่ได้มาถ่ายนะครับ ตอนทำ535 มา ผ่านบ้านไผ่ไปประมาณ 5:30 น.ผ่านบ้านไผ่ไปแล้วนะครับขบวน 536 เลี้ยวยาวนะครับสวยงาม แต่ว่าเลี้ยวของ 531 532 นี่ยาวกว่านะครับ ยาวกว่า 536 นะครับ ความยาว